ร่างกายนี้ที่แท้แค่บ้านเช่า เพียงชั่วคราวเข้าพำนักพักอาศัย 30,000 วันพลันต้องยื่นคืนเขาไป วิงวอนใครมิอาจขอต่อสัญญา ถึงหมอดีผีดังอย่าหวังพึ่ง เวลาถึงต้องจำพรากจากเคหา ทิ้งร่างกายให้ไว้กับโลกา สิ่งนำพาติดตัวชั่วกับดี กราบนมัสการพระคุณเจ้า เจ้าอธิการพรพรหม เตชะปัญโญ เจ้าคณะตำบลผักแพวเขต 2 และพระเถรานุเถระที่เคารพทุกรูป เรียนนายจารึก สายธนู อดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคูบ อำเภอลำเกลี้ยง จังหวัดศรีสะเกษ ประธานในพิธี และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ที่ให้เกียรติมาร่วมในงานบำเพ็ญกุศลศพของคุณพ่อศรีจันทร์ ทิพย์มงคลในวันนี้ ลำดับต่อจากนี้ไปกระผมนายบรรจง ผาอิดี ข้าราชการบำนาญ พิธีกรในนามพรเจริญหีบศพ พร้อมด้วยผู้ช่วยพิธีกร ทีมงานของพรเจริญหีบศพ หน้าวัดน้ำอ้อม อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ ได้รับเกียรติจากทางเจ้าภาพให้นำประกอบพิธีบำเพ็ญกุศล เพื่อเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้แก่ดวงวิญญาณของคุณพ่อศรีจันทร์ ทิพย์มงคลผู้วายชนม์ ซึ่งขออนุญาตนำเรียนขั้นตอนดังนี้ ลำดับที่ 1 เจ้าภาพรับเงินสงเคราะห์ศพจากชมรมสมาคมต่างๆ หนึ่งแห่ง ลำดับที่ 2 เจ้าภาพบริจาคเพื่อการกุศลแก่องค์กรและหน่วยงานต่างๆ วันนี้รายการบริจาคทั้งหมด 5 แห่งด้วยกันนะครับ ลำดับที่ 3 เป็นพิธีทอดผ้าบังสุกุล ซึ่งวันนี้ทางเจ้าภาพได้จัดเตรียมผ้าบังสุกุลไว้จำนวนทั้งหมด 9 ชุดด้วยกัน ลำดับที่ 4 พิธีกรนำเรียนประวัติผู้วายชนม์พอสังเขป จากนั้นสงบนิ่งเพื่อเป็นการแสดงความไว้อาลัยแก่ผู้วายชนม์ ลำดับที่ 5 ประธานในพิธีประกอบพิธีทอดผ้าไตรบังสุกุล ลำดับที่ 6 พระสงฆ์นำวางดอกไม้จันทน์ ตามด้วยบวชขาวและท่านผู้มีเกียรติร่วมวางดอกไม้จันทน์ ลำดับที่ 7 ประกอบพิธีฌาปนกิจเป็นเสร็จพิธี หลังเสร็จพิธีแล้วทางเจ้าภาพขอกราบเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมในพิธีในวันนี้ ร่วมรับประทานอาหารร่วมกันก่อนเดินทางกลับนะครับ ครับ ขออนุญาตนำเข้าสู่พิธีการลำดับที่ 1 โอกาสนี้เรียนเชิญผู้ช่วยพิธีกร ซึ่งเป็นทีมงานจากพรเจริญหีบศพเตรียมความพร้อม เรียนเชิญครับ ลำดับที่ 1 เป็นการรับเงินสงเคราะห์ศพจากชมรมสมาคมต่างๆ และเจ้าภาพจะบริจาคเพื่อการกุศล โอกาสนี้เรียนเชิญทางเจ้าภาพนะครับ ประจำที่หน้าประรำพิธี เรียนเชิญครับ ในเบื้องต้นนะครับ ทางเจ้าภาพรับเงินสงเคราะห์ศพจากสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ อสม. อำเภอกันทรารมย์ โอกาสนี้เรียนเชิญนางสุวิมล หงส์ทวี ประธาน อสม. ได้ให้เกียรติมอบเงินสงเคราะห์ศพ เรียนเชิญครับ กับในนามเจ้าภาพขอกราบขอบพระคุณ คุณสุวิมล หงส์ทวี ตัวแทนของสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ อสม. ที่มอบเงินสงเคราะห์ศพให้กับตัวแทนของทางเจ้าภาพนะครับ ต่อไปเป็นรายการบริจาคของทางเจ้าภาพ ซึ่งจะได้บริจาคทรัพย์ หรือทุนจำนวนหนึ่ง พร้อมด้วยพัดลม กระติกน้ำแข็ง และอื่นๆ นะครับ ขออนุญาตนำเรียนรายละเอียดดังนี้นะครับ ลำดับที่ 1 เรียนเชิญไวยาวัจกรหรือตัวแทนจากวัดบ้านหนองม่วง รับมอบทุนจำนวนหนึ่งจากทางเจ้าภาพ พร้อมด้วยพัดลมสามเครื่อง กระติกน้ำหนึ่งใบ เก้าอี้ 10 ตัว และก็ต้นไม้หนึ่งต้นนะครับ เรียนเชิญครับ รายการที่ไม่สะดวกมอบตอนนี้ก็แสดงตนรับหลังจากเสร็จพิธีก็ได้นะครับ เป็นทุนจำนวนหนึ่ง พร้อมด้วยพัดลมสามเครื่อง กระติกน้ำหนึ่งใบ เก้าอี้ 10 ตัว และต้นไม้หนึ่งต้นนะครับ รายการบริจาคที่ 2 เรียนเชิญตัวแทนจากโรงเรียนบ้านบูรพา รับมอบทุนจำนวนหนึ่ง พร้อมด้วยพัดลมสองเครื่องจากทางเจ้าภาพ เรียนเชิญครับ เป็นคุณครูจากโรงเรียนบ้านบูรพานะครับ เรียนเชิญรับมอบทุนจำนวนหนึ่ง พร้อมด้วยพัดลมสองเครื่อง เรียนเชิญครับ รายการที่ 3 เป็นรายการบริจาคให้กับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหนองม่วง โอกาสนี้เรียนเชิญคุณครูหรือตัวแทนจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหนองม่วง รับมอบทุนจำนวนหนึ่ง พร้อมด้วยพัดลมสามเครื่องจากทางเจ้าภาพ เรียนเชิญตัวแทนรับมอบครับ รายการบริจาคที่ 4 ทางเจ้าภาพยินดีที่จะมอบทุนจำนวนหนึ่งพร้อมด้วยพัดลม2เครื่องให้กับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลผักแพวโอกาสนี้เรียนเชิญตัวแทนรับมอบครับ เป็นทุนจำนวนหนึ่งพร้อมด้วยพัดลม2เครื่องเรียนเชิญครับ รายการบริจาครายการที่ 5ทางเจ้าภาพมีความยินดีที่จะมอบทุนจำนวนหนึ่งให้กับหมู่บ้านหนองม่วง โอกาสนี้เรียนเชิญ ตัวแทนหรือผู้นำชุมชนของบ้านหนองม่วงรับทุนจำนวนหนึ่งจากทางเจ้าภาพเรียนเชิญครับ และรายการ บริจาครายการที่ 6 เป็นรายการสุดท้ายทางเจ้าภาพจะมอบเตียงผู้ป่วยให้กับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลผักแพวจำนวน1เตียงนะครับโอกาสนี้เรียนเชิญตัวแทนจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลผักแพวรับมอบเตียงผู้ป่วยจากทางเจ้าภาพเรียนเชิญครับ ครับสำหรับพิธีการรับมอบเงินสงเคราะห์ศพของทางเจ้าภาพจากชมรมสมาคมต่างๆและก็การบริจาคเพื่อการกุศลของทางเจ้าภาพก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยโอกาสนี้เรียนเชิญทางเจ้าภาพกลับที่รับรองเดิมเรียนเชิญครับ ขออนุญาตไปลำดับพิธีที่ 3 พิธีการทอดผ้าบังสุกุล ซึ่งวันนี้ทางเจ้าภาพได้เกียรติเป็นอย่างสูงจากท่านผู้มีเกียรติต่อไปนี้นะครับได้ให้เกียรติเป็นตัวแทนขึ้นทอดผ้าบังสุกุล เริ่มต้นที่ไตรบังสุกุลชุดเปิดนะครับทางเจ้าภาพขอเรียนเชิญนายสุประกิจจันถา อดีตอกคส สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 4ได้ให้เกียรติขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุลชุดเปิดเรียนเชิญครับ ท่านที่ 2เรียนเชิญนายวันทาสายศรีรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลผักแพรวได้ให้เกียรติขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุลชุดเปิดเรียนเชิญครับ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทั้งสองท่านพร้อมกันเลยนะครับ แล้วโอกาสนี้ขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าพระอธิการเสถียรปัญญาวโร เจ้าอาวาสวัดบ้านจิกลา และพระอธิการสมศรีกันตวีโร เจ้าอาวาสวัดบ้านหนองม่วงสองรูปเป็นองค์พิจารณาผ้า ไตรบังสุกุลชุดเปิดกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ ครับขออนุญาตไปชุดที่สองเลยนะครับเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติชุดที่สองสี่ท่านดังนี้นะครับเรียนเชิญคุณพิเชษฐ์สมภูมิ จากกลุ่มโรงเย็นการกุศลคุณสมบัติชำนิไกรจากกลุ่มโรงเย็นการกุศลคุณเทพจันถาจากอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี คุณสงวนจันถาจากบ้านหนองม่วงเรียนเชิญทั้งสี่ท่านครับให้เกียรติขึ้นทอดผ้าบังสุกุลครับเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติชุดที่3สี่ท่านตามลำดับดังนี้นะครับเรียนเชิญคุณวิกรมนามโคตรจากกรุงเทพมหานคร คุณสงวนศักดิ์บุญนำจากกรุงเทพมหานครคุณวัลภาสายธนูจากบ้านหนองม่วง คุณมานพบุ้งทองสอบตเขต11อำเภอภูสิงห์เรียนเชิญทั้งสี่ท่านนะครับได้ให้เกียรติขึ้นทอดผ้าบังสุกุลเรียนเชิญครับ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติชุดที่4สี่ท่านดังนี้นะครับ เรียนเชิญคุณธงไทยสัญจรเลิศกำนันตำบลกุดปลาค้าวจากจังหวัดกาฬสินธุ์คุณสงวนกุตระแสงจากจังหวัดกาฬสินธุ์คุณสมนึกศรีนาพลจากจังหวัดกาฬสินธุ์และก็อาจารย์สุวัฒน์ศิลป์ การถวินจากจังหวัดกาฬสินธุ์เรียนเชิญทั้งสี่ท่านครับให้เกียรติขึ้นทอดผ้าบังสุกุลเรียนเชิญครับ และทั้งสี่ท่านนี้ หลังจากวางผ้าเสร็จ ขอเรียนเชิญอยู่รอพระคุณเจ้าเพื่อพิจารณาผ้าบังสุกุลตามลำดับต่อไปนะครับ โอกาสนี้ขอกราบนิมนต์ตัวแทนคณะสงฆ์สี่รูปเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ ครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ พิธีการทอดผ้าบังสุกุลในเบื้องต้นก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ในนามของเจ้าภาพต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติที่ได้เอ่ยนามมาในเบื้องต้น ที่ได้ให้เกียรติเป็นตัวแทนขึ้นทอดผ้าบังสุกุลไว้ในโอกาสนี้ ขออำนาจทานบารมีที่ภรรยาบุตรหลานญาติพี่น้องของคุณพ่อศรีจันทร์ ทิพย์มงคลผู้วายชนม์ที่ได้ร่วมกันบริจาคทานในวันนี้ จงเป็นกุศลผลบุญหนุนส่งดวงวิญญาณของคุณพ่อศรีจันทร์ ทิพย์มงคลได้ไปสู่สุคติในสัมปรายภพเบื้องหน้าด้วยเทอญ ทุกชีวิตมีเกิดในเบื้องต้น แล้วก็วนเจ็บแก่ให้แลเห็น ในตอนกลางทุกอย่างต่างๆเป็น ไม่ยกเว้นตอนสุดท้ายตายทุกคน ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ร่างอันไร้วิญญาณที่นอนแน่นิ่งในหีบศพอันวิจิตรการตานี้ เป็นร่างของคุณพ่อศรีจันทร์ ทิพย์มงคล ซึ่งเมื่อครั้งที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ท่านเป็นบุคคลที่มีคุณูปการต่อชาติและศาสนา ตลอดทั้งชุมชนของเราเป็นอย่างยิ่ง กล่าวคือ ท่านเป็นผู้ที่เคยดำรงเพศเป็นสมณะหรือเป็นนักบวช เคยธำรงศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองมาโดยลำดับ ครั้นได้มีโอกาสออกมาใช้ชีวิตอย่างคฤหัสถ์ ก็ได้มีโอกาสเป็นผู้นำชุมชน เป็นหูเป็นตาแทนทางราชการ นับได้ว่าตลอดชีวิตของท่านได้ทำคุณประโยชน์ไว้บนโลกใบนี้อย่างมากมาย ก่อนที่ร่างอันไร้วิญญาณนี้จะถูกสลายให้กลับคืนสู่ธรรมชาติอีกครั้งหนึ่ง และเพื่อเป็นอนุสรณ์คุณความดีของผู้วายชนม์ที่ท่านอุตส่าห์กระทำบำเพ็ญมาตลอดชีวิตของท่าน กระผมจะได้นำเรียนประวัติของท่านพอสังเขป ทั้งนี้เพื่อเป็นอนุสรณ์คุณความดีที่จะจารึกไว้ในความทรงจำของภรรยาบุตรหลานญาติพี่น้องผู้ที่อยู่เบื้องหลังตลอดไป ประวัติของคุณพ่อศรีจันทร์ ทิพย์มงคล คุณพ่อศรีจันทร์ ทิพย์มงคล เกิดเมื่อวันที่ 21 เดือนตุลาคม ปีพุทธศักราช 2491 ที่บ้านหนองม่วง ตำบลผักแพว อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษ เป็นบุตรของคุณพ่อน้อย คุณแม่ผัน ทิพย์มงคล มีพี่น้องร่วมบิดามารดาด้วยกันทั้งหมด 9 คนดังนี้ 1. คุณพ่อศรีจันทร์ ทิพย์มงคล ผู้วายชนม์ 2. นางบุญศรี พันทอง 3. นางสุพรรณี ทิพย์มงคลได้เสียชีวิตแล้ว 4. นางมนตรี ทิพย์มงคลได้เสียชีวิตแล้ว 5. นายวิชัย ทิพย์มงคล 6. นายสวัย ทิพย์มงคล 7. นางไหม จันลาด 8. นางอุทัย ทิพย์มงคล 9. นายสมัย ทิพย์มงคล ประวัติด้านการศึกษา คุณพ่อศรีจันทร์ ทิพย์มงคล จบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จากโรงเรียนบ้านบูรพา ตำบลจาน อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษและจบนักธรรมชั้นเอก ชีวิตสมรส คุณพ่อศรีจันทร์ ทิพย์มงคล สมรสกับคุณแม่ทา สกุลเดิมไกรศรี มีบุตรบุญธรรมด้วยกันทั้งหมด 3 คนดังนี้ 1. นายวิวัฒน์ เชิญชม ประกอบอาชีพส่วนตัวที่จังหวัดชลบุรี 2. นายปัจจา เชิญชม ประกอบอาชีพส่วนตัวที่บ้านหนองม่วง ตำบลผักแพว อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษ 3. นายธีรวุฒิ บุญชม ประกอบอาชีพส่วนตัวที่จังหวัดชลบุรี นอกจากนี้ท่านยังได้รับหลานๆทั้งสองคนไว้ในอุปการะ อันได้แก่นางสาวกันนิกา เชิญชม ปัจจุบันศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทากรุงเทพมหานคร หลานคนที่สองได้แก่นางสาวมติกา เชิญชม ปัจจุบันกำลังศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ที่โรงเรียนวรราชาธิดามาตุวิทยาจังหวัดปทุมธานี ประวัติด้านการทำคุณงามความดีที่ควรได้รับการยกย่อง คุณพ่อศรีจันทร์ ทิพย์มงคลหลังจากจบการศึกษาแล้วได้ออกมาช่วยบิดามารดาประกอบสัมมาอาชีพ จนกระทั่งอายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ จากนั้นก็ได้เข้าบรรพชาอุปสมบทตามประเพณีของไทย ทั้งนี้เพื่อเป็นการตอบแทนค่าน้ำนมมารดานั่นเอง จากนั้นก็ได้ตั้งใจศึกษาพระธรรมวินัยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งภาคปริยัติและภาคปฏิบัติ ในส่วนของภาคปริยัตินั้นท่านสามารถสอบได้นักธรรมชั้นเอก จากนั้นท่านได้ร่วมกับคณะสงฆ์สามเณรพัฒนาวัดวาอารามจนเจริญรุ่งเรืองมาเรื่อยๆ จนเป็นที่ไว้วางใจของคณะสงฆ์ และให้ได้ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดบ้านหนองม่วงตำบลผักแพวอำเภอกันทรมจังหวัดศรีสะเกษเมื่อปีพุทธศักราช 2520 งานสำคัญในช่วงดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสบ้านหนองม่วงนี้ก็คืองานก่อสร้างพระอุโบสถ ซึ่งเป็นงานที่หนัก หนักทั้งกาย หนักทั้งใจ แต่ท่านก็ต้องต่อสู้จนการก่อสร้างนั้นสำเร็จ ท่านครองตนอยู่ในเพศบรรพชิตนานถึง 25 พรรษา จากนั้นก็มีเหตุต้องลาสิกขากลับไปครองเพศเป็นฆราวาสอีกเหมือนเดิม เมื่อปีพุทธศักราช 2538 ปี 2544 คุณพ่อศรีจันทร์ ทิพย์มงคล ได้รับเลือกตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองม่วง และดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองม่วงถึงสองสมัย จากปีพุทธศักราช 2544 ถึงปี 2553 จากที่กล่าวมาทั้งหมดนี้นับว่าท่านเป็นผู้มีคุณูปการเป็นอย่างยิ่งต่องานของทางราชการและงานของพระศาสนา พระอุโบสถที่ท่านเป็นผู้ริเริ่มก่อสร้างร่วมกับศรัทธาญาติโยมจนเสร็จนั้น หลังจากที่ท่านเปลี่ยนเพศมาเป็นฆราวาสแล้ว ท่านก็ยังได้รับเกียรติจากชุมชนให้เป็นประธานในการจัดการสมโภชอย่างสมเกียรติ คุณพ่อศรีจันทร์ ทิพย์มงคล ปกติแล้วท่านเป็นผู้มีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง จนกระทั่งเมื่อวันที่ 7 มกราคม 2566 ได้มีอาการล้มป่วย ญาติพี่น้องได้ส่งตัวเพื่อรับการรักษาที่โรงพยาบาลจังหวัดศรีสะเกษ แพทย์ได้ตรวจพบว่าคุณพ่อเป็นโรคมะเร็งที่ตับ จากนั้นได้รับการรักษาอยู่ระยะหนึ่ง อาการดีขึ้นจึงได้เดินทางกลับมารักษาต่อที่บ้าน จากนั้นอีกไม่นานอาการป่วยเริ่มแรงขึ้น จึงได้กลับไปรับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลประจำจังหวัดศรีสะเกษอีกครั้งหนึ่ง คณะแพทย์ลงความเห็นว่าต้องรักษาด้วยการผ่าตัด แต่คุณพ่อปฏิเสธการรักษา วันที่ 25 มกราคม 2566 ที่ผ่านมา ได้ขออนุญาตออกจากโรงพยาบาลเพื่อมารักษาตัวที่บ้านของตนเอง จนกระทั่งวันที่ 1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เวลาประมาณ 14 นาฬิกา คุณพ่อศรีจันทร์ ทิพย์มงคล ได้จากญาติพี่น้องไปด้วยอาการอันสงบ ท่ามกลางความเศร้าโศกเสียใจของผู้ที่อยู่เบื้องหลัง สิริอายุท่านได้ 75 ปี ขออัญเชิญเทวะทุกสถาน นำวิญญาณพ่อศรีจันทร์สู่จุดหมาย สรวงสวรรค์ชั้นใดไร้อบาย ภพสุดท้ายจงสถิตนิจนิรันดร์ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ คุณพ่อศรีจันทร์ ท่านมีชีวิตโลดแล่นอยู่บนโลกใบนี้นานพอสมควร ตลอดชีวิตของท่านได้เกี่ยวเนื่องกับการเป็นบรรพชิตแล้วก็เป็นฆราวาส ช่วงที่ท่านได้มีโอกาสเป็นบรรพชิต ได้ทำคุณประโยชน์ให้แก่พุทธศาสนา เกี่ยวเนื่องกับคณะสงฆ์ เกี่ยวเนื่องกับพุทธศาสนิกชนมากมาย ครั้นออกมาแล้วก็ได้เป็นผู้นำในชุมชน การอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างนี้ ในอดีตท่านเคยอาจล่วงเกินเราท่านทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นทางกายกรรม วจีกรรม หรือมโนกรรมก็ตาม ไม่ว่าจะต่อหน้าลับหลังทั้งเจตนาหรือไม่เจตนาก็ตาม ขอพวกเราได้โปรดอโหสิกรรมให้แก่ดวงวิญญาณของคุณพ่อศรีจันทร์ ทิพย์มงคลด้วยเถิด ส่วนกุศลกรรมใดที่ผู้วายชนม์ท่านได้เคยกระทำบำเพ็ญมา ตลอดทั้งบุญกุศลที่ภรรยาบุตรหลานญาติพี่น้องเราท่านทั้งหลายได้กระทำในวันนี้ โปรดได้มารวมพลังส่งผลดลบันดาลให้ดวงวิญญาณของคุณพ่อศรีจันทร์ ทิพย์มงคล ผู้วายชนม์ได้ไปสู่สุคติในสัมปรายภพเบื้องหน้าด้วยเถิด ลำดับต่อจากนี้ไป ขอเชิญทุกท่านนั่งหันหน้าไปที่ตั้งศพ สงบนิ่งทำจิตให้เป็นกุศลและร่วมกันเจริญจิตภาวนา แผ่เมตตาน้อมจิตอุทิศบุญกุศลให้แก่ดวงวิญญาณของคุณพ่อศรีจันทร์ ทิพย์มงคล ตามสมควรแก่เวลา เรียนเชิญทุกท่านครับ กราบขอบพระคุณทุกท่าน ณ โอกาสนี้อีกครั้งหนึ่งครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ งานบำเพ็ญกุศลศพของคุณพ่อศรีจันทร์ ทิพย์มงคล วันนี้มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ซึ่งอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้ก็จะประกอบพิธีฌาปนกิจตามประเพณีต่อไป วันนี้ทางเจ้าภาพได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงจากนายจารึก สายธโน อดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคูบ ได้ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีนะครับ วันนี้ได้เวลาสมควรแล้ว กระผมขอเรียนเชิญท่านได้ประกอบพิธีทอดผ้าไตรบังสุกุลชุดสุดท้ายตามลำดับต่อไป เรียนเชิญด้วยความเคารพครับ โอกาสนี้ขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้า เจ้าอธิการพรพรหม เตชะปัญโญ เจ้าคณะตำบลผักแพว ได้เมตตาพิจารณาผ้าไตรบังสุกุลชุดสุดท้าย กราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ ครับลำดับต่อไปขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้านำวางดอกไม้จันทน์ ตามด้วยบวชขาว ถ้าจะมีการบวชขาวนะครับ แล้วก็เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมในพิธีวันนี้ ร่วมกันส่งสการด้วยการวางดอกไม้จันทน์นะครับ วันนี้ในนามของเจ้าภาพต้องขอกราบขอบพระคุณ พระคุณเจ้า เจ้าอธิการพรพรหม เตชะปัญโญ เจ้าคณะตำบลผักแพว เขต 2 พร้อมคณะสงฆ์ทุกรูปจากทุกอาวาส ขอกราบขอบพระคุณนายจารึก สายธนู อดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคูบ ประธานในพิธี ตลอดทั้งแขกผู้มีเกียรติที่ไม่ได้เอ่ยนามนะครับ ในนามของเจ้าภาพต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านไว้ในโอกาสนี้อีกครั้งหนึ่ง ที่ให้เกียรติมาร่วมในพิธี มาร่วมเป็นไออุ่น ทำให้ญาติพี่น้องที่เป็นเจ้าภาพที่เคยโศกเศร้า ก็ส่างซาไปบ้างเป็นบางส่วนนะครับ ในนามของเจ้าภาพรู้สึกซาบซึ้งในเมตตาจิตมิตรภาพจากทุกท่านเป็นอย่างยิ่งนะครับ วันนี้การจัดงานบำเพ็ญกุศลและงานฌาปนกิจศพ เพื่อเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณพ่อศรีจันทร์ ทิพย์มงคล ตั้งแต่ต้นจนอวสาน ถ้ามีสิ่งหนึ่งประการใดที่ขาดตกบกพร่อง ในนามของเจ้าภาพต้องขอกราบประทานอภัยท่านผู้มีเกียรติทุกๆ ท่านไว้ในโอกาสนี้ด้วย ส่วนในตัวกระผม ฐานะที่เป็นพิธีกรในนามของพรเจริญหีบศพ ถ้ามีการเอ่ยนามท่านขาดตกบกพร่อง ต้องขอกราบประทานอภัยทุกท่านไว้ในโอกาสนี้อีกเช่นกันนะครับ ในนามของพรเจริญหีบศพ หน้าวัดน้ำอ้อม อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ ขอขอบคุณทางเจ้าภาพที่มอบความไว้วางใจให้กับทีมงานของพรเจริญหีบศพ ได้ดูแลในเวลาอย่างนี้นะครับ คิดอะไรไม่ออก บอกอะไรไม่ถูก เรียกหาพรเจริญหีบศพให้ดูแลได้ทุกเมื่อ ถ้าทางทีมงานให้บริการขาดตกบกพร่องตรงไหน หรือท่านมีข้อเสนอแนะประการใด ทางทีมงานก็ยินดีน้อมรับคำชี้แนะคำติชมของท่าน ขอขอบคุณที่ใช้บริการนะครับ และเช่นเดียวกันครับ ขออำนาจกุศลผลบุญที่คุณพ่อศรีจันทร์ ทิพย์มงคล ท่านได้เคยร่วมปฏิบัติเจริญจิตภาวนาตั้งแต่ท่านเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ จงได้เป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวปัจจัยหนุนส่งให้แขกผู้มีเกียรติญาติพี่น้องที่มาร่วมในวันนี้นะครับ ได้รับแบ่งส่วนบุญนั้น ขอให้มีความสุขความเจริญในหน้าที่การงาน เดินทางกลับถึงที่หมายโดยปลอดภัยทุกท่านทุกคนนะครับ ท่านผู้มีเกียรติครับ หลังจากที่วางดอกไม้จันทน์ส่งสการเสร็จแล้ว ลงจากเมรุชั่วคราว เมรุลอยชั่วคราว ก็อย่าลืมหยิบห่อข้าว ซึ่งตอนนี้ทางเจ้าภาพเตรียมห่อข้าวไว้แทนคำขอบคุณนะครับ ท่านที่เสร็จภารกิจแล้วเดินผ่านมาทางเต็นท์ทางด้านทิศตะวันออกก็จะมี คณะรอให้บริการอยู่ จิบได้เลยนะครับ ทางเจ้าภาพไม่รู้จะหาสิ่งใดเป็นการตอบแทนในเมตตาจิตมิตรภาพ นอกจากความรู้สึกขอบคุณ และก็สิ่งเล็กๆน้อยๆที่เป็นของระลึก แล้วก็ห่อข้าว พอที่จะบรรเทาความกระหายความหิวได้บ้างนะครับ ครับ สำหรับวันนี้อาจตกบกพร่องประการใด ผมขอกราบอภัยทุกท่านไว้ ณ โอกาสนี้ ขอขอบคุณและสวัสดีครับผม